พี่ลกแล้วเลิกเลิกออกตรงนี้ถ้าเกิดทางนี้พี่ลกจะไปทางไหนครับถ้าออกไปอย่างนี้
ก็ไปเสาวรี
ไปเสาลีใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ ไปได้สองทางแหละ
ครับ
แต่ถ้าอยากจะหาเรื่องจริงก็ต้องไปทางเนี้ย
ไปทางนี้เจอแน่นอน
อืม เจอแน่นอน
ชัดเจน
ระหว่างออกมานี่มีกี่โรงเรียนที่ลอง
นะ
เจอทุกเรียนได้หมด
ก็เจอทุกโรงเรียนอ่ะถ้าเจอเจอเรียนไหนก็เอาหมดอ่ะโรงเรียนนั้นก่อนอ่ะมันไม่มันไม่ระบุหรอกว่าเราจะโจทย์กับใครโจทย์กับใครแต่ถ้ามันมาถึงตรงเนี้ย
อืม
มันเจอโรงเรียนไหนก็ต้องเอา
ครับสมัยนั้น
ใช่ไหม ใช่
ตรงนี้เรียกทางเสือผ่านเลยนะ
ได้
นี่ทางเสือผ่านเหรออาจารย์
เสือผ่านเลย
ตรงนี้เหรอ
จะดักกันก็ตรงหัวมุมนี่แหละ
ตรงแยกๆนี่เหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหน่อย
ใช่
สมัยก่อนมันมันยังถนนมันยัง
ไปหน่อย
ตุ้ม
ไม่เป็นแบบนี้
ครับ
จะเป็นร้านส่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตรงนี้ระเบิดลงบ่อยนะ
ทางเสือผ่าน
ตอนระเบิดขวดอย่างเงี้ยทางเสือผ่านเลยตรงเนี้ย
เฟี้ยงกันตรงนี้
ตรงนี้เลยทางแยกตุ้มแล้วเจ้าเลย
อืม
แล้วอีกทีไปเก็บตกเนี่ยหน้าหมอชิดน่ะ
ครับ
ผมฟังจะรู้จักอ่ะ
ครับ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 
มีงานหนึ่งผมเคยเหมาเนี่ยเหมาขวดน้ำอ่ะ
ครับ
ป้ารถเข็นเนี่ยเหมาจะไปจ่ายตังค์
ครับ บึ้มเลยนะ
มัน
อ๋อท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินออกมาฝั่งนี้ฝั่งที่พี่ลกบอกว่าถ้าไปนี้จะออกเสาวรีไปเสาวรีใช่ไหม
อืมไปได้
ไปได้ล่องล่องล่องตอนเลิก
อืม
นะฮะ อาจารย์ยิ่งบอกว่านี่คือทางเสือผ่าน
ใช่ เพราะว่ามันจะดักกันตรงเนี้ยเยอะ
อ่า
อืม สมัยก่อนยังไม่เจริญขนาดนี้
ไม่เจริญใช่ไหมพี่ลก
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ แค่เป็นตึกนี้แหละแต่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นธรรมดา
เดี๋ยวขอขอดูหัวมุมหน่อย ออกมาแล้วเป็นไง
ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นลานลานแบบลานหญ้าอะไรเงี้ย
ครับ
ที่โลกแล้วจะมีรถรถหนามตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็แหกรถรถหนามมาซ่อนของกัน
อ๋อ เอาแล้วพี่ลกเวลาออกมานี้แล้วไปทางไหนต่อสมัยก่อนพี่เรากลับกลับทางนี้ครับ
อืม
อย่างเนี้ยออกหมอชิดทะลุซอยเนี้ย
ซอยนี้ครับ
นี่
ตอนเนี้ย
ได้จะรู้ออกไปนอกเลยถนนใหญ่อะ
ตอนเนี้ย ทะลุออกหมอชิดจะรู้จัก
เนี่ยเหรอ ผมเวลาออกจานยิ่งออกทางนี้
ใช่ใช่
ถนนใหญ่
อ๋อ
แล้วเนี่ยดักรอเต็มเลยบางทีก็ดักรอฝั่งนั้นนะ
ตรงนั้นนะครับ
ใช่
อ๋อ
จะเดินไปดูไหมล่ะ
เออเดินไปดูดิพี่ไหนๆมาแล้วพี่ลกไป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 
จะเดินหมดแล้วรอ
อ๋อคือพอเลิกแล้วก็เดินทางนี้ถ้าจะออก นี่สุดยอดพี่
ที่เก่า
อ๋อเฮ้ยมันก็เป็นซอยแคบๆนะพี่
ใช่ไปนี่เลย แล้วจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซ่อนฝากของกัน
เหรอครับ
จะมีว่าฝากร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งก่อนเข้านั่งกินก่อนไง
ครับ
กินก่อนเสร็จปุ๊บก็ตีซีของร้านป้าผ่านมาพากระเป๋ามาถึง
ครับ อืม
ดาบมีดปืนนี่นะ
อ๋อ
เนี่ย
โหถ้าตีกันในนี้นี่มันจะไปทางไหนเนี่ยมันแคบๆหมดเลยเนี่ย
เนี่ยแล้วออกวิ่งออกทางนู้นไงประตูประตูหลังหมอชิตเลย
ครับ ครับ
เลี้ยวขวาไปเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยประตูหลังหมอชิต
อ๋อ
อืม
เป็นไงพี่ลกบรรยากาศ
อันนี้ตัน
บรรยากาศ
เหมือนเดิม
อืม
อันนี้ตันทางออก
ไปทางนี้อ๋อประตูนี่ไง
ใช่ ต้องออกทางนู้นออกอีกทางนึง
ออกไปงั้นแล้วประตูข้างหลังหมอชิตมีมีสองประตู
อ่า ต้องออกทางนู้น
อ๋อ ออกนู้น
จริงๆแล้วออกทางนู้น
ออกนู้นใช่ไหมฮะ
อ่า
มันมันทางนี้สองทางตรงนี้ตึกนู้น แต่ส่วนใหญ่ก็เดินออกจากนี้แล้วเลี้ยวขวาเลยออก
ใช่
หลังหมอชิด
ใช่แล้วก็ไปฝั่ง
อืม
อ๋อที่เขาพูดประตูหลังหมอชิดหลังหมอชิดออกออกนี้ป่ะพี่
นี่แหละ
ใช่ทางนี้แหละ
อ๋อ
แต่ดูมามันมันมันเปลี่ยนแปลงมาเยอะแล้ว
มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แถวนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
มันเปลี่ยนแปลงมาเยอะแล้ว
ที่ร้านข้าวร้านอะไรที่ซ่อนของกันเนี่ย
ครับ
ที่ฝากของกัน
คืออาจารย์ยิ่งอันนี้คือหลังหมอชิด
ใช่
ถ้าข้างหน้ามาทางนู้น
ใช่
อ๋อ
อันนั้นฝั่งวิภาวดี
ครับ
นี่ฝั่งพหลโยธิน
ที่ผมพยายามถามถามแทนผู้ชมนะเพราะคนนี้เขาไม่รู้นะเราก็ถามว่าเราเป็นผู้ชมเนี่ยเราได้ข้อมูลจากพี่ลกกับอาจารย์ยิ่งเนี่ยเราก็พยายามถามว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอ่าใช่
จตุจักร ก่อนตรงนี้เป็นร้านค้าหมดเลยร้าน
เปลี่ยน
ข้าวร้านอะไร
ครับ
ก็ร้านลาบร้านคน ร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยว
อืมก็นั่งกินกันแถวนี้แต่ก็เสียวหลังนะอาจารย์
แล้วก็ฝาก เสี่ยวก็ฝากของ
อ๋อ
นี่ไงช่องเจ็ด
เนี่ยออกอย่างนี้ได้อีกทางเลย ได้สองทาง
อ๋อได้สองทางตรงนี้ด้วย
อ่าตรงนี้ด้วย
เออเราออกนี้เลย
ใช่ เนี่ยเนี่ยเอาไปถ่ายป้ายช่องเจ็ดได้ไหม
อ่าได้ครับ มันก็เป็นบรรยากาศแบบเหมือนแคบๆนะอาจารย์นะพี่ลกก็ตอนนั้นถ้าบูมาเยอะนี่ก็เดินเต็มซอยเลยเดี๋ยวพี่
เต็มเลย
เต็มเนาะ
ใช่
แน่นเลยเนาะเพราะซอยมันแคบๆใช่ไหมครับ เออ เออได้กินกับข้าว โหช่วงเวลาเที่ยงพอดีเลยอาจารย์พนักงานก็ออกมากินข้าวกัน
ลายหิวเลย
กำลังหิวเลย
เนี่ยป้ายตำนาน
มีตำนานเลยนะฮะ ตำนานช่องเจ็ดนะครับ อ๋อ
เราเข้าเข้าถ่ายรายการไงเลย
คน คือคนไม่มาเอ้ยคนไม่เคยมาเขาจะเข้าตรงนี้นะแต่เขา
เข้านี้เหรอ
เขาเขาจะไล่ไม่เข้าข้างในใช่
ไปเข้าเข้านู้นเขาให้เดินไปเข้านู้น
ใช่ ตรงนี้เข้าได้อันนี้เขาเลี้ยวขวาไง
อ๋อ ครับ
เลี้ยวขวาไปนู้นใช่ไหมแต่เขาไม่เข้าเขาจะเข้ารอบนึง
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ให้เข้า คือการเวลาเปลี่ยนไปมันทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะ ตรงนี้แต่ก่อนมันก็เป็นเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่ แหล่งรวมความบันเทิงในยุคนึงอ่ะใช่ไหม แต่ช่องเจ็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเจ็ดสีคอนเสิร์ตไม่มีแล้ว
แต่เขาก็ย้ายเพราะว่ามันมันตีกันบ่อยมั้ง
อืม ตีกันบ่อยใช่ไหม
เลยย้ายไปในฮอ
ในฮอ
ใช่ใช่ใช่จะเป็นหอแล้ว
ตอนหลังย้ายไปไหนตามห้างอะนะ
ใช่ตามห้างมันก็ลดลดการตีนะ
ลดลงได้แล้วพอเข้าไปอยู่ในฮอนี่ถ้า
ลดลงลด
เสียเงินแล้วไงเสียเงินเยอะแล้ว
ไม่มีเลย ค่าบัตรมันแพงขึ้นนะพี่ลกแต่ก่อนเจ็ดสีเท่าไหร่นะพี่ลกบอกเท่าไหร่นะ
บาทเดียว
บาทหนึ่ง
บาทแล้วในฮอผมเลิกเที่ยวนะผม
ใช่
เลิกเที่ยวเลยใช่ป่ะ
เลิกเที่ยวตอนปีสามหก
มันไม่ได้บรรยากาศไงในคอ
เออนะมันแบบ มัน
ก็เหมือนอิมพีเรียลสำโรงเราอะ
อ๋อ
คอนเสิร์ตเหมือนกัน
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศในโซนละแวกเจ็ดสีคอนเสิร์ตแหละเราก็พาเดินลัดเลาะ
ใช่
ตามซอยตามอะไรให้ดูบรรยากาศเก่าๆว่ามันมันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่ว่า อันนี้ก็เล่าไปเรื่อยๆระหว่างพี่ลกกับอาจารย์ยิ่ง สองท่าน
นะ
เอา
อาจารย์ยิ่งสมัยก่อน พูดถึงสาวๆนะครับเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยสาวๆที่มาบ่อยนี่โรงเรียนอะไรอาจารย์ที่อาจารย์เคยเห็นเนี่ย
ปัจจัยเลยนะ
ขวัญใจเลยนะเอาแบบขวัญใจเลยนะ
วันนี้ก็เสร็จ
พาณิชย์ดุสิต
เสาวรี
อนุสาวรีย์
เสาลีออกมาแล้วอะไรอีกโรงเรียนนะพี่ลก
แล้วตั้งธงจิตแล้ว
มันก็มีหลายโรงเรียนแหละส่วนมากปกท
อ่า ปกท
อืม
อันนี้เรากลับเข้ามาในซอยเจ็ดสีแล้ว
แต่พอได้รู้สึกนี่ฝันใจ
ขวัญใจเลยครับ
ใจเลย
ส่วนมากก็มากับแฟนเขาแหละ
<laughs> สุดใหญ่
ก็มากับเด็กช่างอ่ะพี่ลก
อืม
ตอนนี้บอกแล้วออเดิร์ฟออเดิร์ฟทุกงานต้องหาหญิงก่อน
มาเด็กบ้าน
ถ้า
เด็กบ้านต้องหาหญิงก่อน
ว่า ว่าหาหญิงก่อนถ้าหาหญิงไม่ได้ออเดิร์ฟหมดทำไง
หาแข้ง เลี้ยงด้วยลำแข้ง ก็หาเศษหาเลยไปเรื่อยอะ
ลงรถแบบ
ใครไม่มีคู่เราก็จับคู่ไปเรื่อย
เออ
ของใครใครช่างไหนขาดคู่เดี๋ยวช่างขัดจัดให้
มันมันก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่า
ตัวคู่
ถ้าไม่มีกันแบบมาเหล่กันมามา เรียกอะไร เสลดใส่กันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ถ้ามาเหล่มีเสลดอย่างเงี้ยก็
อ่า
เพราะจุดหมายเราต้องไปหาหญิงต่อ
อื
ไปทางลาดพร้าว
ม ครับ
ลาดสเก็ต มาตกคืออะไรเดอะเทคสาวรีเดอะพาเลสวิภาวดี แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก
พี่ลกแล้วขากลับนี่เราผ่านโลกดนตรีไหมพี่
มันก็แล้วแต่บางวันก็ผ่านบางทีก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่วันนี้มันมีมันผ่านได้ไหมพี่
อะ
ไปไปรีวิวหน้าโลกดนตรีสักสักหน่อยไหมไปถ่ายลงถ่ายรูปมันยังอยู่ไหมเนี่ยอาจารย์ไม่มีแล้วใช่ป่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
อืม
ไม่มีแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่เหลือแล้ว
มันเป็นของกองทัพบกไป
เออนึกว่ามีแบบไปถ่ายรูปหน่อยไม่มีแล้วใช่ไหม
ดนตรีไม่มีแล้ว
ขนาดนี้เจ็ด
แต่โรงพยาบาลยังอยู่
เวทีเจ็ดสีมีอยู่แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
โอเคแล้วนะ
อืม
ยังได้นึกย้อนบรรยากาศ
เออ
แต่ว่าโลกดนตรีนี่กับเด็กช่างนี่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีอะไร
มันไม่ตรงเวลา
ใช่ใช่
เวลาไม่ตรง
มันไม่ตรงไม่
ไงวันอาทิตย์มันก็เลยไม่ค่อยมีใครไป
อ่า วันที่ วันวันที่วันพักวันพักต้องทำกันบ้านทำรายงาน
ไม่แต่ตึกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมตึกนี้นะ
ใช่
เหมือนเดิมตึกนี้
อ้าว
ตึกนี้เหมือนเดิมประตูเหมือนเดิม ต้นมะม่วงเหมือนเดิม ต้นไม้นั่นก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ
อืมมันอยู่ทนอย่างนั้นนะ
เออ
เขาดูแลมั้ง
เขาไม่ตัดด้วยนะเขาไม่ตัดนะเขายังไว้เหมือนเดิมนะ
สามสิบกว่าปีแล้วนะ
เนาะอายุยืน
อืม ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเคยมียังเข้าไม่ได้ปีนกำแพงรั้วเนี่ยยืนเต้น
กำแพงเนี่ยครับเต้นบนกำแพงเนี่ยเหรออาจารย์
ช่องเจ็ดกันเหรอ
ไม่ของบ้านคนแต่ก่อนเนี่ยก่อนเคยเป็นบ้านคนไม่มีตึกนี้
ยังไม่มี
ก็จังหวะเพื่อนเมาเมา เมาปั้น ล่วงราคาบ้านเขา
<laughs>
เนี่ย โดนสมองไล่ตีมันเลย
อ๋อ
ก็เราโมโหก็ไม่ให้เข้านะ
ครับ
เข้าไปเจ้าเจ้าเขาไล่ออกออกก็ยืนตรงเนี้ย
อ่า อ๋อ
ปีนกำแพงเต้นกันเลย
ครับ
เลอะเทอะมาก
<laughs> นี่ระหว่างถ่ายนี่รถรถผ่านเราเยอะมากเพราะมันเป็นซอยแคบๆเนาะ
อืม
มันจะมีรถวิ่งเข้าออกตลอดนะพี่ลก ดีได้บรรยากาศดีครับเรียว
แต่ถ้าวันไหนคอนเสิร์ตดีๆคนเยอะนะต่อแถวกันยาวเลยนะ
คนเยอะ
ๆอ๋อแถวจากหน้าประตูมาอาจารย์ยิ่ง
ใช่แถวยาวยาวเลยอ่ะ
ใช่ต่อแถวกันยาวเลย
ยาวถึงนู่นเลยครับตรวจทีละคน
ใช่ ทีละคนทีละคน
ทีละ
ค้นค้นค้นเลยใช่ไหมพี่พี่ลก
ใช่ นี่แหละ
ถึงพกอะไรมาบ้างวะอะไรเงี้ย
ที่มาของรายการเนี่ยคนค้นคนเนี่ย
เนี่ยเหรอ <laughs> เออใช่
inspiration
คนค้นคนจริงๆเลย
คนค้นคนคนละเอียดเลย
ห้ามพกอะไรเข้าไป
ยิ่งทรงแบบเปรี้ยวๆเนี่ยละเอียด
ละเอียดเลยใช่ไหม
สแกนละเอียดเลย
อ่า โอเคไหม
บางคนก็รอให้มันใกล้ๆเล่นก่อน ก็เมาข้างนอกก่อน
ครับ
รอใกล้ๆเล่นแล้วค่อยเข้า
ครับครับ
ให้เมาก่อน
อืม
พามาเห็นแล้วตอนนี้เราเราเราได้ จากฟังจากพี่ทั้งสองท่านได้เล่าให้ฟังแล้วว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างนะตอนนี้ก็สถานที่จริงๆเลยประตูที่อาจารย์ยิ่งบอกยังประตูเดิมเลย
อ่า
ประตูเดิมเลยประตูในตำนานเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยตัวปิดเปิดตำนานเลย
ต้นมะม่วงอ่ะ ต้นมะม่วงเดิม
หาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
มะม่วงเดิม อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ ต้นมะม่วง
ยังมีมะม่วงด้วย
ก็ บรรยากาศนะ ความเป็นวัยรุ่นสมัยนั้นนะ มันสอนอะไรชีวิตได้มากมายถ้าใครรอดมาได้เอาพูดตรงถ้า
ครับ
อืม
ใครรอดมาได้
ครับ
อืม
มันก็สอนได้เยอะได้เพื่อนเยอะ บางทีจากศัตรูก็กลายเป็นเพื่อนก็มีเยอะแยะมากมาย
อืมอืม
ธรรมดาวัยรุ่นพลังมันเหลือมันก็หาที่ระบายกันใช่ไหม
ครับ
โตมาแล้วมันคิดกันได้หมดอะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันก็ถ้ามันถ้าไม่ระบายมันจะดีกว่ามั้ง
ครับ
ระบายได้นิดหน่อยนะ
อืม
นก
ถือว่าอาจารย์ยิ่งก็พูดสรุปพี่ลกสรุปหน่อยพี่เจ็ดสีวันนี้
ก็ถือว่า โอเคเลยเจ็ดสีเนี่ยนะวันนี้ก็ได้มาย้อนภาพบรรยากาศเก่าๆที่เคย
ครับพี่
ไม่มาไม่มาตรงนี้นานยังกี่ปีแล้ว
มา โอ้ตั้งแต่ กี่ปีตั้งแต่มันไม่มีแล้วตั้งแต่ไปรับใช้ราชการมาก็ไม่เคยมาเลย
โอ้ย
อืม
นี่ย้อนจริงย้อนจริง
ย้อนจริงไม่เคยมาเลยตั้งแต่คอนเสิร์ตล่าสุดของ
ที่คอนเสิร์ตสุดท้ายที่พี่มานะ
อะไรวะ คอนเสิร์ตล่าสุดเลย น่าจะ อัศวินม้าไม้ไม่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อเดอะมัสเดอะมัส
น่าจะใช่ละ
ปีสี่ศูนย์
อืมมาปีนั้นอะปีสี่ศูนย์นะ
อ่าสี่ศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์
ใช่ คอนเสิร์ตสุดท้ายเลยที่มา
แล้วก็ไม่มา
อืม
แล้วก็มึงมาวันเนี้ยแล้วนะ
ใช่
โอ้โห
ก็ถือว่าดูว่าบรรยากาศเก่าๆก็ถือว่าโอเคต้นมะม่วงก็ยังอยู่ขอบคุณมากสำหรับที่ให้ความร่มร่มเย็นกับเด็กบูรณพล
อ่ะพูดออกกล้องหน่อยพี่
นะเป็นเอกลักษณ์ของบูรณพลไป
อ๋อที่เจ็ดสีต้องมีต้นมะม่วง
ใช่
ยังพูดกันอยู่ถึงทุกวันนี้
เจ็ดสีต้องมีต้นมะม่วงสำหรับเด็กบู
ทุก ทุกโรงเรียนเลยต้องบอกว่าบูต้นมะม่วง
อืม
อืมได้
มาภาษานี้มันต้นมะม่วงหมดเลยไงใช่ไหม
อ่า
แล้วเด็กช่างเป็นเขาเรียกเป็นร่มโพร่มใจของเด็กช่าง
ใช่เป็นร่มโพร่มไทรของเด็กบูเลยล่ะ โอเคเลย
ยังเป็นตำนานอยู่
ยังเป็นตำนานอยู่
จำไว้ปุ๊บทำทีมกนกมาก็ต้องนั่งต้นมะม่วงนี่
อืม แล้วมันก็ยังอยู่ด้วยนะ
ยังอยู่
ยังอยู่ด้วยอ่ะเออเอาดิเขาไม่โค่นอ่ะเออเขายังเอาไว้อ่ะเอาคิดดูดิ
นะ
ยังเป็นตำนานหน่อย
เป็นตำนาน
เป็นฮวงจุ้ยหรือเปล่า
เขาเห็นมาไกลมาจากบางนาไกลหาลมๆไปก่อน
เออเออ กับพี่ลกฝากอะไรนิดนึงพี่ฝากน้องๆน้องหน่อยครับ
นะรถไปก่อน ก็ฝากฝากกับเยาวชนรุ่นหลังๆแล้วกันใช่ปะ
อ่าฝากให้พี่ลกก่อน
ว่าถ้าทำอะไรก็ ให้นึกถึงคนรอบข้างเราให้มากที่สุดโดยเฉพาะคนในครอบครัวเราพ่อแม่เรา
ครับพี่
นะ
ครับ
ใช้กำลังได้ใช้ใช้ได้ใช้ส่วนน้อยหน่อยใช่ป่ะไม่ต้องไปถึงกับใช้อาวุธหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิด
ครับ
ตายหรือเจ็บเจ็บ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บอะไรพวกนี้
สูญเสีย
อ่ามันจะสูญเสีย ทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลาในหลายๆอย่าง
ครับ
ถึงเวลาก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียน
ครับ
อ่า
จันยิ่ง
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาเราไปอยู่ในโรงพยาบาลในโรงพักในเรือนจำเนี่ย
อืม
เพื่อนก็ ก็จะไปได้แค่ประตูหน้าไม่กี่วัน
อืม อืม
ที่จริงๆคือพ่อแม่
ครับ
ญาติพี่น้อง
ครับ
แฟนอ่ะ
แฟนอาจจะลื่นไปไหนกัน
<laughs>
แล้วแต่แฟนก็ลื่นเราไม่รู้ว่า
ใช่
มีไฟมีใจก็ไปหมดอ่ะ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เสียใจไม่คุ้มหรอกไหนจะเสียแฟนอันดับแรก ก็คือพ่อแม่
ครับ
การเรียนที่ต้อง drop เรียน
ครับ
อืม
ไม่ได้เรียนต่อ
ครับ
อนาคตน่ะ
ครับ
ตรงนี้แหละมันมันเราคิดเอาแล้วกันว่าเราห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ให้เขาให้เขาคิดว่า
ครับ
ได้กับเสียเนี่ยอะไรมันจะ
อืมอืม
เวทมากกว่ากัน ก็เหลือแต่พ่อแม่พี่น้องแหละเวลาอยู่โรงพักโรงพยาบาลเรือนจำเนี่ยแหละ
อืม ครับ
แต่ยังได้ก็สนุกดีนะ
<laughs>
แต่ผลเสียอย่างนั้นน่ะให้คิดตัวเอง
อืม
โอเค
ตีได้ต่อยกันนะธรรมดายกพวกต่อยกันนะมันไม่มีปัญหาหรอกใช่
มาถึงมาถึงเอาเป็นเอาตายนะพี่นะอ่า
มัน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 
มันไม่
วัดแรงกัน
อ่า
นั่นแหละ
ครับ ก็วันนี้ รายการเด็กช่างทีวีเก้าสิบก็พามาย้อนเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะพี่ก๊อฟโดยมากับอาจารย์ยิ่งแล้วก็พี่ลกก็หวังว่าท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้บรรยากาศเก่าๆ
ครับใช่ ใช่ อะไรที่ไม่เคยเคยรู้ก็ได้ได้รู้แล้ว
เอ อเราสองคนด้วยก็รู้ไปกับ
ใช่เราไม่เคยรู้เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
พี่ลกอาจารย์ยิ่งอ่าเพราะเราก็บางทีเราก็ไม่ได้มาไม่มาไม่ทันมั่งในยุคนั้นอะไรก็ได้รู้กับทั้งสองท่านก็ฝากติดตามรายการเด็กช่างทีวีเก้าสิบด้วยว่าเทปหน้าเนี่ยเราจะไปไหน
ใช่ ครับ
และรีวิวที่ไหน
ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณอาจารย์ยิ่งด้วยสวัสดีครับแล้วก็พี่ลกขอบคุณ
ครับ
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 ครับครับ
ก็ฝากติดตามผลงานพี่ลกกับอาจารย์ยิ่งด้วยนะครับทางทุกช่องทางพี่ลกบุญพลและอาจารย์ยิ่งอย่างเติร์กนะครับ โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณครับ